นั่งรอรถเมล์กลับ ครูดูเวลารถเมล์มันผิด
Varm? Ja.
แดดร้อนมากเลย
Vindogor. Familien Vindogor.
ดอกไม้
Vindogor, lam, forskjellig.
สวย
Vindogor
สวยมาก
Lam.
ลอม
Ja, forskjellig.
พอบลิลละลอม ดูดอกสีเหลืองๆเขาเรียกดอกฟันสิงโตใช่ไหมคะ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง ไม่ต้องไปเก็บไก่ค่ะ ไม่ต้องย่านขี่ม้า คนเมืองนอกเขาจะถือถุงหยิบขี้ม้าค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งเหลืองอำลามเลยพี่น้อง เต็มอยู่หลายคัก ปีนี้ออกหลายคัก ปีที่แล้วยังบ่เท่านี้เลยค่ะเนาะ เต็มอากลากอยู่ บ่ต้องไปเก็บไก่เลยพี่น้อง รู้สึกว่าสองมื้อนี้เจ็บเนื้อเจ็บตัวพี่น้อง มื้อที่หาบ่มีผลเด้ มื้อวานนี้ลุกบ่ขึ้นพี่น้อง นอนหมดมื้อหมดคืนพี่น้อง เมื่อยนำเนื้อนำตัวไปหมดยังว่าสงสัยมันสิออกฤทธิ์ช้าคืองวดที่แล้วคือจั่งใดภาวนาจะให้มันหนักคือเก่าเนาะ แค่ไข้ขึ้นก็พอเป็นหนาวๆร้อนๆพี่น้องเนาะ เป็นหนาวๆคิงเป็นคือสิไข้ก็ไข้น้อยแล้วก็ไข้น้อย แล้วก็มีอาการคลื่นไส้พร้อมเด้อพี่น้องคลื่นไส้สิแบบแล่นเข้าห้องน้ำนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่มีหยังออกพี่น้องคลื่นไส้หรือว่ามันเพิ่งสิออกฤทธิ์ก็อยู่บ้านน้ำท่าบ่อาบค่ะ แปรงฟันแล้วก็กินข้าวต้มกินโจ๊กเนาะค่ะเนาะข้าวก็บ่หิว แต่ว่าก็ฝืนเนาะฝืนกินข้าวพี่น้องบ่กินก็สิหนักกว่าเก่านะแฮ่งคุณตาบ่อยู่เราต้องดูแลตัวเองเนาะพี่น้องเนาะจั่งว่า คิดว่าทุกคนมีอาการแพ้ค่ะ แพ้มาก แพ้น้อย แพ้เร็ว แพ้ช้านะพี่น้องเนาะ อากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศดีดี เอาซูมใกล้ก็ลายตา ขอโทษหลายๆ พี่น้องเนาะ ก็บ่มีคลิปอิหยังสิลงเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตว่าสงสัยอาการแพ้สิมาอีกค่ะ สิฉีดยาเนาะ ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเนาะ มาสังเกตอาการกันนะพี่น้องเนาะ หนุ่มน้อยเหลียวกันมา สิเที่ยงแล้ว มาดามนุชยังใส่อันเดรสซิ่งดาวเลยพี่น้อง จั่งซั้นล่ะค่ะ มาอัปเดต มื้อนี้ก็รู้สึกคลื่นไส้ผะอืดผะอม บ่หิวข้าว มัน forehead มันหนักตึมเลยพี่น้อง เป็นสั่นๆ หนาวๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ ซั้นก็มาแค่นี้ล่ะค่ะเนาะ